สำหรับ Application eWeLink เนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งเวลาการปิดหรือตั้งเวลาการเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่นำมาต่ออยู่ตรงช่อง Output ได้นะครับ เช่นถ้านำตัวนี้ไปต่อกับหลอดไฟหลังบ้าน ก็จะสามารถควบคุมการปิดการเปิดของหลอดไฟหลังบ้านได้นะครับ วิธีการตั้งนะครับ ให้เรากดไปที่พื้นที่สีขาวๆของตัวที่เราต้องการตั้ง เพราะบางทีเพื่อนๆอาจจะมีหลายตัว จะตั้งตัวไหนก็กดตัวนั้นนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Schedual นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าตารางรวมของการตั้งเวลาที่เราตั้งไว้ แต่เนื่องจากตัวนี้เป็นครั้งแรกก็เลยจะยังไม่มีรายการปรากฏอยู่ในนี้ เราสามารถตั้งได้โดยการกดปุ่ม Add ตรงนี้นะครับ ช่วงบนนี้จะเป็นช่วงของวันเวลานะครับ อันนี้เป็นเดือนหนึ่ง อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า อันนี้เป็น เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที เวลาที่เรานำไปใช้กับไฟหลังบ้านเนี่ย ลักษณะการใช้งานมันคือต้องมีการปิดเปิดทุกวันใช่ไหมครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ผมนำไปต่อกับหลอดไฟหลังบ้าน ให้มันเปิดไฟตอน หกโมงเย็น และปิดไฟตอน หกโมงเช้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องตั้งเวลาของการเปิดก่อน ผมต้องการให้มันเปิดไฟตอน หกโมงเย็น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบแปดนาฬิกานะครับ เลื่อนเป็น สิบแปดนาฬิกา อ่ะเป็น สิบแปดนาฬิกาแล้ว ตรงวันตรงเดือนนี้ยังไม่ต้องสนใจนะครับ ต่อมา year แน่นอนครับมัน this year ครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ repeat ตอนนี้ตั้งเป็น only once แต่เราต้องการจะให้มันปิดเปิดทุกวัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น repeat นะครับ แล้วก็เลือกวัน ในกรณีของเราต้องการให้มันปิดเปิดทุกวัน เราก็เลือกทุกวันเลยนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ก็ตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทุกวันตอน หกโมงเย็นแล้วต้องการให้เป็นอะไร เป็น on พอต้องการให้เปิดไฟ เรียบร้อยแล้วกด save นะครับ มันก็จะมีตารางเวลาขึ้นมาเป็นตารางเวลาของการเปิดไฟ ต่อมาเราต้องตั้งเวลาปิดไฟด้วย ก็ทำเหมือนเดิมครับ กด add เวลาที่เราต้องการจะให้ปิดไฟก็เป็น หกโมงเช้าใช่ไหมครับ เราก็เลื่อนมาที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ วันเดือนยังไม่ต้องสนใจนะครับ year ก็ this year อยู่แล้ว repeat เปลี่ยนจาก only once เป็น repeat แล้วก็เลือกเป็นทุกวันนะครับ กดโอเค state ให้เปลี่ยนเป็น off เพราะเราจะปิดไฟใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วกด save ครับ เราก็จะได้ตารางเวลาของการปิดไฟ อันนี้คือเปิดไฟนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะปิดเปิดไฟตามตารางที่เราตั้งแล้วนะครับ